ไป ไปซื้อข้าวผัดใส่ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัด ถามเขาเลยถามข้าวผัด บอกข้าวมันไก่พูดผิด
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า
ยังไม่กินจะกินสายเลยนะ เนาะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ <laughs> แม่ชูสามนิ้ว สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ไปซื้อข้าวผัด
ตอนเช้านี้ สิบสี่ องศา อากาศเย็นมาก
ไม่เห็นใส่เสื้อผม ด้วย
ได้แล้ว
อ่า
เปิดไฟ สวัสดีค่ะ แม่หันมางี้ แม่หันมางี้ เออ คุณแม่คนสวยอยู่นี่
ใส่เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว นี่
ใส่เสื้อกันหนาวหลายชั้น อากาศเย็นมาก ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่หมวกเพิ่งเพิ่งออกเลยเนี่ย หมวกหมวกเพิ่งออกนี่
มีฮูด มีฮูด
มีฮูดด้วย
อากาศเย็นมากค่ะ
เนี่ย มีฮูด
สวัสดีค่ะ ใส่ฮูด ใส่ฮูด
ใส่ฮูดเป็นไง เป็นไง เป็นไงซะสวยไหม ใส่ฮูดเลยสวยไหม นี่เหนื่อยเหนื่อย มันไม่ใส่สวยไหม
จ้ะสวยจ้ะสวยจ้ะ
ใส่ฮูด
ชูต้องชูข้างนี้ ต้องชูข้างนี้ ข้างนั้นไม่เห็น เออ
เออ ไปเจอข้าวผัดก่อนนะ ไปกินข้าวก่อน
ก็แม่ไม่กินปลาดุกไม่ใช่เหรอ
เออ ก้างมันเยอะ
แม่ก็ร้อน
ก้างเยอะ
เอาแม่หันหน้าไปงุ้นดิ
อืม นี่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 
สวัสดีค่ะ
ไปเจอข้าวผัด ข้าว ผัดข้าวข้าวอะไรนะ
ข้าวมันไก่
เออข้าวมันไก่ กินเช้านี่ นี่
หกนาฬิกาห้าสิบนาทีเรื่องเล่าเช้านี้
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปซื้อข้าวมันไก่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ครอบครัวข่าวสามปฏิทินครอบครัวข่าวสามมอบให้ท่านผู้ชมสิบท่านเหมือนเช่นเคย
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ สิบท่าน
สวัสดีค่ะ
แสดงความเห็นตามปกติเลยจะเป็นประเด็นอะไรก็ได้
แม่ตื่นแต่เช้าเล
และให้วงเล็บว่า
ย
ครอบครัวข่าวสาม
หนาว
เป็นเงื่อนไขนะครับ ปฏิทินข่าว ท่านที่อาจจะไม่ได้ให้เข้าไปโหลดได้เราขึ้นให้ดูหน้าจอเมื่อสักครู่ และ เราร่วมมือกับไปรษณีย์ไทย
เดี๋ยว เออมันจะให้
จะได้จัดส่งมอบให้ท่านผู้ชมถึงบ้านอย่างเรียบร้อย
อ่ะเอาแม่ตรงไว้กลาง
อ่าขอบคุณไปรษณีย์ไทยณโอกาสนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่ะแล้วว่ากันต่อ อย่าลืมนะประเด็นอะไรก็ได้ร้อนแรงทั้งสิ้น
อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมานะคะขอบคุณค่ะ
มาดูประเด็นเมื่อวานนี้ ท้ายรายการ พูดถึงเหตุการณ์ซึ่งข่าวเข้ามาทีแรก
ขอบคุณนะคะคุณ
ลูกศิษย์วัดคนหนึ่ง
ไม่ใส่
กิตยารัก
เนี่ยบอ
ฮู
พ่อแม่
กว่าอาจจะมีกรณีที่เจ้าสุนัขตัวห
ดใส่ฮูด ใส่ฮูดฮูนา
<laughs>2 ให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ
นึ่ง ซึ่งทราบต่อมาว่ามันเป็นอเมริกันบูลลี่นะฮะ ตอนแรกเหมือนรายงานว่าเป็นพิทบูล
เอาตังค์ไปเผื่อไหม
เอาเป็นว่าเกิดกรณีที่พระรูปหนึ่งชื่อพระบรรณดิตอายุเพียงสี่สิบหกปีเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้ซื้อแค่นิดเดียวเอง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ลูกศิษย์เข้าไปพบนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด แล้วมีบาดแผลลักษณะคล้ายสุนัขกัด
อุ้ยให้กุหลาบมาแม่ชูสองนิ้วหน่อย
ข้อมือเนี่ยขาดหายไปเลย แล้วข้อมือก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนด้วยคือไม่พบ
กิตยารักพ่อแม่ให้กุหลาบมาขอบคุณค่ะ
ขณะที่กะโหลกชิ้นส่วนศีรษะกะโหลกศีรษะด้านขวา
อู้ให้ได้ดอกเลย
ก็ถูกกัดแทะจนเห็นถึงกะโหลกเลยอะค่ะ
นี่ อ่ามันเกิดเหตุคืนวันจันทร์กลางดึกเลย ประมาณสักห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ย
พอยัง
อ่าพอละ
ถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
ลูกศิษย์วัดตอนนั้นชื่อในโอ
บอกเดินมาหาหลวงพี่ที่กุฏิเพราะว่าไม่เห็นหลวงพี่ตั้งแต่วันเสาร์ก็เลยจะมาดูว่าหลวงพี่หายไปไหน
โอ้
เห็นไฟในห้องเนี่ยเปิดอยู่ รถของหลวงพี่ก็อยู่ที่หน้ากุฏิก็เลยเคาะประตูเรียกไม่มีเสียงตอบ
ป้อใบหมอนให้ให้กุหลาบเอ้ยให้หัวใจส้มมาอีก
เลยเอามือล้วงผ่านช่องบานเกล็ดเข้าไปปลดล็อกแล้วเปิดประตูห้องเข้าไป
พอเปิดปุ๊บ
หมาที่หลวงพี่เลี้ยงเอาไว้มันวิ่งสวนออกมาค่ะ
ขอบคุณนะคะป้อใบหมอนให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ
แล้วพอเข้าไปดูในห้องก็พบว่าหลวงพี่นอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
ก็เรียกเจ้าอาวาสอาแจ้งเจ้าอาวาสกับแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ โดยหลวงพี่เนี่ยเป็นพระเลขาของท่านเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ที่นนทบุรีเลยก็คือวัดเพลง
ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็ให้กุหลาบมา
เขาชื่อเจ้าจอร์จอายุประมาณหนึ่งปีกว่า และเป็นพระที่หลวงพี่เนี่ยเลี้ยงมากับมือ
ขอบคุณคุณ ป้อใบหม่อนนะคะป้อใบหม่อนรักพ่อแม่
ไปขอมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นลูกสุนัข
แล้วก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันในกุฏินี่แหละค่ะ
ให้
ก่อนหน้าเนี่ย
ให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ
หลวงพี่เคยโดนเจ้าจอร์จกัดมาบ้าง เวลาเจ้าจอร์จมันดื้อหรือมันหวงของ
หลวงพ่อแกเลี้ยงมาตัวนี้
แม่ดูทีวีอยู่
หลวงพ่อแกเลี้ยงมานานยัง
ก็ประมาณปีปีได้
ปีปีได้
ปี เอามาจากน่าจะวัดบางละมุงได้
มันเคยกัดกัดหลวงพ่อไหม
ก็มีบ้าง
มีบ้าง
มีบ้างมีบ้างเวลาเขาจะตีดุมันอะเวลาเขาดุมันตีมันก็มีบ้างแต่ครั้งนี้ไม่ไม่รู้ว่าเพราะว่าผมเปิดเปิดประตูมาเจอก็คืออยู่แบบนี้แล้ว
โอ้
อ๋อไม่มีอะไรได้ยินเสียงอะไร
ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะให้กุหลาบมาเยอะเลยอู
ไม่มีได้ยินเสียงร้องไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
มันชื่ออะไรหมาตัวเนี้ย
้
จอร์จครับ
จอร์จอายุกี่เดือนกี่ปี
<laughs> ขอบคุณค่
ประมาณปีกว่า
ประมาณปีกว่าใช่ไหมแสดงว่าแกเลี้ยงแต่เล็กๆก็เด็ก
ะ
เลี้ยงแต่เล็กๆครับ
พ่อหายไปกี่วัน
ก็ประมาณวันวันเสาร์อะครับสองสามวัน
ก็เลยมาดู
ก็เลยมาดู
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นกัน
แล้วตอนเปิดประตูเข้าไปหมาอยู่
ยังไม่ใส่แว่น
อยู่ครับมันก็วิ่งออกมา
วิ่งสวนออกมา
ครับ
แล้วเราจับจับเข้ากรงหรือว่าไง
ก็มาจับเข้าความพี่ตำรวจมา
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมแต่ว่าต่อมาเนี่ยก็ปรากฏว่าปลัดตัวเมืองนนทบุรี
คุยกันได้นะคะสวัสดีค่ะอุ้ยขอบคุณคุณ
จากปศุสัตว์นนทบุรีค่ะลงพื้นที่ไปที่วัดนะคะ
ขอบคุณคุณป้อใบหม่อนนะคะป้อ
คือถ้ามันดุแล้วก็วิ่งเข้าไปในวัดก็ป้องกันว่าเดี๋ยวมันจะไปกัดญาติโยม
คุณป้อใบหม่อนรักพ่อแม่ให้กุหลาบมาขอบคุณค่ะ
อืม
อ
ทีนี้เบื้องต้นที่ตรวจสอบเนี่ยมันไม่ใช่พิทบูลแต่มันเป็นอเมริกันบูลลี่อายุประมาณหนึ่งขวบค่ะ
ืม
เบื้องต้นก็เอามันใส่กรงไว้ด้านนอกกุฏิ
ซึ่งมันมีอาการซึมแล้วก็นอนอย่างเดียว
ลูกที่จะกระดิกหางมาดู
โอ้ถึงเป้าแล้วขอบคุณค่ะ
ก็เลยไม่ได้ดุ
นี่ฮะ ขณะที่เจ้าหน้าที่วัดอีกคนหนึ่งชื่อนายป๊อป
<laughs> ขอบคุณมากค่ะโอ้ให้กุหลาบมาเข้าเป้าเลย
คุณป๊อปเนี่ยบอกว่าปกติเจ้าจอร์จไม่เห็นมันเคยกัดใครนะหลวงพี่ก็เลี้ยงแบบปล่อยให้มันเดินอยู่ในวัดนั่นแหละ
ขอบคุณที่เขาจอเขาใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม
บางทีเจ้าจอร์จโดนหมาตัวอื่นในวัดรังแกด้วยซ้ำจนหลวงพี่ต้องเอาเข้าไปเลี้ยงในกุฏิ
อ่าคือเลี้ยงอยู่ในกุฏิกับท่านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าเจ้าจอร์จเนี่ยมันจะมีนิสัยคือห่วงเจ้าของ
อ่าถ้าใครไปหยิบของของหลวงพี่เข้าเนี่ย
เจ้าจอร์จแยกเขี้ยวขู่เลย
อื
แต่ก็ยังไม่เคยเห็นมันกัดใครนะ
ม
ก็เลยไม่เชื่อว่าเจ้าจอร์จจะกัดหลวงพี่ค่ะ
โอ้ โหเยอะเลยกุหลาบเยอะเลยขอบคุณ
อ่า อ่าเจ้าหน้าที่คนที่พี่ป๊อปบอก
นี่
ค่ะ
มุมกลับเลย
เห็นใส่แว่น
คือหลวงพี่อาจ
เห็นแล้ว
<laughs> แม่ใส่แว่น
จะหมดสติจากการโรคเป็นโรคประจำตัวคือเบาหวานกับความดันและอาจจะวูบ เจ้าจอร์จอาจจะเป็นตะกุยหรือใช้ปากกัดเพื่อจะให้ตื่นไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อะ
เดี๋ยวรอหมอตรวจดูก็รู้แล้ว แกเป็นโรคเบาหวาน
อืม
บางทีแกน็อกไปก็ได้แล้วนี่มันสองสามวันไม่รู้มันหิวมันก็เรียก
สวัสดีค่ะคุยกันได้นะคะ
ท่านผู้ชมฮะ
ขอบคุณที่เขาจอเข้าใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ในเวลาต่อมา อายุเจ็ดสิบปีเจ็ดปีรูปหนึ่งเป็นพระลูกวัดแห่งนี้ ก็มายืนยันว่าเห็นเจ้าจอร์จมาแต่เด็กนะ
โอ้เขาจอเข้าใจให้เยอะเลยขอบคุณมากค่ะ
ที่พระบรรณดิตหรือพระแสบเอามาเลี้ยงได้ปีกว่า
มันก็มีนิสัยร่าเริงขี้เล่นมันก็เป็นที่รักของพระในวัดนะคะ
<laughs>
ไม่เชื่อหรอกเป็นไปไม่ได้เนี่ยที่มันจะกัดพระที่เลี้ยงมากระทั่งมรณภาพ
ว่า ค่ะ
ทุกคนก็วิ่งเล่นไม่ดุหรอกครับ
สวัสดีค่ะ
ชอบเลียวิ่งมาแล้วก็เลียเลีย
<laughs> แม่ชื่อสั่งเนี่ย
นี่คนมันหุ่นมันน่ากลัวใช่ไหมมันไม่เห็นหัวมันปากมันเบ้อเร่อเลยเขาก็กลัวมันเดินเย็นๆเดินเล่นเดินอะไรมันวิ่งมาเล่นมาเลีย
เดี๋ยวตั้งตั้งเป้าหมายใหม่
พี่แสงว่าเรียกจอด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  อย่าอย่าไปทำอย่าไปทำหลวงหลวงพ่อมันก็ไม่ทำอะไรหรอกมันก็เลียเลียอย่างเดียว
แต่ดูจาก
ใช่
ไม่น่าจะกัดใช่ไหมครับ
ครับ
ใครเปิดประตู
ท่านผู้ชม
ใครเปิดประตูไป
ล่าสุดเนี่ยกำนันตำบลไทรม้าวัชรินทร์ล้อมวง
อืม ไม่รู้ค่ะ
ก็มาบอกนะครับว่าหลวงพี่เนี่ยแกมีโรคประจำตัวจริงนะ
ให้ไปดูอ่ะ
ทั้งเบาหวานทั้งความดันค่ะ
เดี๋ยวไปดูให้
คาดว่าคงจะวูบหมดสติมั้ง
แล้วมือน่าจะมีแผลเบาหวานมาก่อนอาจจะติดเชื้ออะไรหรือเปล่าในกระแสเลือด
ท่านอาจจะช็อกแล้วไม่มีใครเห็นเพราะร่างที่พบเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าสองวัน
ไปครับ
ใช่ค่ะส่วน
หลวงพี่น่าจะมรณภาพไปตั้งแต่วันเสาร์
ประมาณ สองสาม วันมาแล้วอะ
รอยกัดแทะ
คาดว่าหมาเนี่ยพอมันอยู่ในห้องกับศพของหลวงพี่
คือมันถูกขังอยู่นะ
มันหิวมันไม่มีคนให้อาหารออกจากห้องก็ไม่ได้
อืม
แล้วพอมันได้กลิ่นมันก็อาจจะกัดแทะไปตามประสาคงไม่ได้มีเจตนา